เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์นะคะ ตอนนี้เรานับถอยหลังเข้าสู่ตลาดอาริยะนะคะ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนนี้เหลือเพียงแค่ แปด วันเท่านั้นเองนะคะ กิจกรรมที่เกิดขึ้นเป็นประจำเลยก็คือการลงสินค้าแล้วก็การนำสินค้ามาวางในพื้นที่นะคะ เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในช่วงภาคบ่ายที่เกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของเอ่องานปลุกเสกพระแท้ๆของพุทธนะคะ ก็จะเป็นทีมงานมาช่วยกันนะคะ ติดราคาแล้วก็ทำป้ายต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกวันนี้นะคะ ที่เราเห็นนะตอนนี้ก็คือการมาลงสินค้าประเภทกระติกน้ำแข็งนะคะ ต้องบอกว่ากระติกน้ำแข็งนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกับร้านอาหารบาทเดียวเลยนะคะ มารอบนี้เนี่ยท่านใดที่สนใจกระติกน้ำแข็งไปใช้หน้าร้อนแบบนี้นะคะ พลาสติกเกรด เอ นะคะ ดูจากราคา ตรงนี้นะคะก็จะเห็นได้เลยนะคะ มีการ mark เอาไว้นะคะ เป็นพลาสติกกระติกน้ำแข็ง เจ็ด ลิตรนะคะ Summer Cool นะคะ สีหวานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการวางแบบคละสีนะคะ ซึ่งอันนี้ท่านใดที่เคยใช้ยี่ห้อนี้เป็นประจำก็จะรู้คุณภาพของสินค้านะคะ คัดมาอย่างดีแน่นอนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวภาคบ่ายก็จะมาเห็นภาพบรรยากาศกิจกรรมนะคะ ที่จะเกิดขึ้นนี่ค่ะ ให้เห็นตัวอย่างนะคะ มีสีสันสวยงามทีเดียวนะคะ สีเขียวสีชมพู เราก็สามารถที่จะมาที่ร้านแรกนะคะ ร้านกระติกน้ำแข็งนี้มีหนึ่งล็อกนะคะ ก็สามารถที่จะมาเลือกสรรตรงนี้ได้นะคะ มีหลากหลายนะคะ อย่างอันนี้ก็จะเป็น ห้า ลิตรนะคะ ก็จะวางแยกกันนะคะ เพื่อที่ว่าสำหรับท่านใดชอบขนาดไหนขนาดบรรจุแบบไหนนะคะ ก็มาเลือกสรรได้นะคะ กระติกน้ำนี้ อาจจะไม่ได้มีให้เลือกหลากชนิดนะคะ แต่ว่าจะมีขนาดให้เลือกหลายขนาดอยู่ แล้วก็สีสันแล้วแต่ท่านชอบเลยนะคะ ก็จะเห็นว่าตอนนี้นะคะ สินค้าเริ่มเข้าพื้นที่เกือบจะเต็มพื้นที่แล้ว แล้วก็จัดวางเรียงแบบนี้เลยนะคะ รอที่จะแกะออกมานะคะ แล้วก็มีการวางโชว์รูมวางหน้าร้านให้ท่านเห็นอย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็ชอบแบบไหนสามารถที่จะเดินเข้ามาเลือกสรรได้เลย กระติกน้ำแข็งนะคะ สีหวานๆนะคะ เอาไว้ใช้ในหน้าร้อนๆแบบนี้ ท่านใดที่ชื่นชอบนะคะ ก็แวะมาได้เลยนะคะ หาไม่ยากนะคะ ถ้าต้องการจะซื้อสินค้าทั้งหมดเลยนะคะ เข้ามาที่เฮือนบวรจุดนี้จะเป็นในส่วนของการวางสินค้าจำหน่ายแทบจะทั้งหมดเลยนะคะ ในตลาดอาริยะ ยกเว้นว่าตลาดต้นไม้กับตลาดของเตานะคะ ที่เป็นของหนักๆเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านนอกนี่แหละค่ะ บรรยากาศที่เราได้เห็นเป็นประจำก่อนที่จะถึงวันงานตลาดอาริยะก็จะมีการลงสินค้าแบบนี้ เพื่อเตรียมความพร้อมนะคะ ที่จะให้พี่น้องได้มาจับจ่ายซื้อสินค้าที่ถูกใจ แล้วก็ราคาไม่แพงอย่างแน่นอนนะคะ ท่านใดที่ยังไม่เคยมาตลาดอาริยะนะคะ ในการมาจำหน่ายซื้อสินค้าหรือว่ามาซื้อข้าวของที่นี่นะคะ พยายามที่จะใช้เป็นเงินแบงค์ย่อยนะคะ แบงค์ร้อยกับแบงค์ย่อยเท่านั้นนะคะ ก็จะสะดวกในการจับจ่ายซื้อสินค้า แล้วก็ไม่ต้องไปต่อคิวในการแลกแบงค์พันหรือแบงค์ห้าร้อยให้วุ่นวายนะคะ หรือว่าเสียเวลาในการช้อปปิ้งของพี่น้อง แล้วก็ถ้าต้องการสินค้าหลากหลายชนิดหลากหลายประเภทนะคะ เตรียมรถเข็นเตรียมถุงผ้าของท่านมาเองนะคะ ก็จะทำให้ง่ายแล้วก็สามารถที่จะจับจ่ายใส่สินค้าได้ในปริมาณที่ท่านต้องการนะคะนี่ค่ะบรรยากาศที่ราชธานีอโศก เราจะพาไปอัปเดตจุดไหนที่ไหนอย่างไรของ งานตลาดอริยะนะคะ ก็ติดตามชมทุกช่องทางของ Boonniyom TV ท่านใดที่สนใจจะเข้ามาเยี่ยมชมหมู่บ้านราชธานีอโศกก่อนวันงานนะคะ สามารถเข้ามาได้ สาม เส้นทางด้วยกันนะคะ ก็คือทางด้านบ้านท่ากกเสียวนะคะ ทางเข้ามาทางฝั่งวาริน ตรงนั้นก็เข้ามาไม่ยากมากนะคะ แล้วก็อีกทางด้านหนึ่งก็คือในส่วนของบ้านกุดระงุมนะคะ ผ่านหลังโรงเรียนกุดระงุมก็ตรงเข้ามาได้เลย และอีกจุดหนึ่งก็คือบ้านคำกลางนะคะ ท่านก็จะสามารถเข้ามาถึงหมู่บ้านราชธานีอโศกเป็นชุมชนถือศีลห้าละอบายมุขนะคะ อยู่ริมแม่น้ำมูล และทำกสิกรรมไร้สารพิษที่นี่ยังรับประทานอาหารมังสวิรัติด้วยนะคะ ท่านใดสนใจในส่วนของกสิกรรมธรรมชาติ หรือว่ากสิกรรมไร้สารพิษก็มาเยี่ยมชมที่นี่รับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ค่ะ